โหงวเฮ้งของสุภาพสตรีที่ตำราจีนยกให้เป็นคุณสมบัติของฮูหยิน เป็นคู่ที่ส่งเสริมฐานะให้มีความเจริญก้าวหน้า มีดังต่อไปนี้ 1. นางเป็นสุภาพสตรีที่มีผมสลวยเส้นเรียวเล็กเป็นมันวาวและมีน้ำหนัก 2. สุภาพสตรีนางนั้นต้องมีเนินเนื้อหน้าอกช่วงบนอวบอิ่ม 3. นางเป็นสตรีที่มีสะดือลึกที่หมายถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ชีวิตไม่ค่อยพบเจอกับความลำบากจะเป็นภรรยาที่สามีรักใคร่หลงไหลใฝ่หา 4. นางเป็นสตรีที่มีใบหูกว้าง ติ่งหูมีเนื้ออิ่มเอิบ ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ได้ดิบได้ดี เป็นใบหูของคนมีบุญ 5. เป็นสุภาพสตรีที่มีปลายจมูกกลมมีเนื้อเพื่อรับทรัพย์ เป็นสตรีที่เก็บเงินเก่ง 6. นางมีริมฝีปากอวบอิ่มไม่เหี่ยวแห้ง พูดจาน่าฟังน่านับถือ 7. นางมีดวงตาสุกสกาวแวววาว ตาดำกับตาขาวแยกกันชัดเจน และหางตาเชิดขึ้นเล็กน้อย ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้เป็นคุณสมบัติของสุภาพสตรีที่ได้จดบันทึกไว้ในตำราตั้งแต่โบราณ ในยุคสมัยที่ผู้หญิงยังเป็นช้างเท้าหลังอยู่ แต่เมื่อยุคสมัยได้เปลี่ยนไป เมื่อฝ่ายหญิงมีโอกาสได้เป็นช้างเท้าหน้าบ้าง จึงมีคำถามตามมาว่า การหาช้างเท้าหน้าที่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวนั้นยากยิ่งกว่า ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม